กองเนี่ย มันเข้ามาเนี่ย
ไม่ใช่ห้องน้ำเหรอ
อ๋อเจอแล้ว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 
ว่านี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วนี่ไง นั่นไงนั่นไงนั่นไง
เอาไม้ไปไหนวะไม้ของเมื่อกี้ นะ
เห็นแล้ว
นู่นนู่นนู่นแค่ด้ามเหล็ก
เห็นไหม
มาแล้วใส่ถุงมือจับเลย
มันไม่ถนัด
มาแล้วมาแล้ว เห็นไหม
กระทุ้งแม่งให้ตาย <laughs> ออกมานี่
เอาออกไปปล่อยดีกว่า งูอะไรไม่รู้ งูอะไรอ่ะ
เดี๋ยวข่มมัน กด ขนไป
งูอะไรอ่ะ
เดี๋ยวผมดูกัน
งูอะไรนะ
งูป่างูป่า
โอ้ยครับ
ฮะ
งูปลาแล้วมันกัด
อ๋อ โอ้มันมาไงไม่รู้เนี่ย
ถูกหวยประเภทวันนี้
ไม่ถูกครับเลข45ด้วยเนี่ย โอ้ข
ไป งวดหน้าใหม่
อบคุณมากพี่ขอบคุณมากนะ ขอบคุณมาก
เราไปปล่อยนอนคลอง
เอาไปตรงอื่นแล้วกัน ขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณ ขอบคุณพี่รปภมาช่วยจับงูให้ เข้ามายังไงไม่รู้เฮ้ยบักนี่ไหม โอ้ เอามาไปช่วยจัดของทีนี้ โอ้งูมันเข้ามาเนี่ยเข้ามาจากช่องตรงนี้
วุ่นวายเลย
ไปเจอคนแรกเลยใช่ไหม
มันไม่เหยียบหัวมันอ่ะ
ฮะ
มันไม่เหยียบหัวมันอ่ะ
เหรอ โอ้โห ดูมันเข้ามาในกองห้องเก็บของด้วย
ตอนแรกคิดว่าตัวอะไรตอนแรกคิดว่านี่กิ้งกือ พอหันไปดูอีกทีสะดุ้งเลย
ทำไม
งูเลย
อ๋อ เอาเก็บของเก็บของมันเข้ามาห้องเก็บของ
เห็นดำๆไง ก็นึกว่าอะไร
วิธีการของรปภเข้ามาครับ พี่ๆรปภเขาเอายากันยุงฉีดแล้วมันก็เลื้อยออกมา
มันได้กลิ่น
เพราะฉะนั้นเก็บบ้านให้ดีๆต้องเข้าใจป่ะ
เขาเก็บบ้านดีแล้วขนาดเก็บบ้านดียังเข้ามา
อ๋อ โอเคครับ
นี่ เกือบโดนฉกแล้วไงล่ะ
โอเค